สบายดี
พี่น้อง
ญาติมาเต็มเฮือนเด้อพี่น้องเด้อผูกแขน ส่วนอ้นน้อยกับเบาเต้อยู่เฮือนครัวเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก่อนแต่ทางเพิ่นสิอันเพิ่นสิผูกน้ำหลัง แต่นี่เฮาสิมาผูกแขนเอิ้นอันขวัญเพิ่นอันวันเกิดเพิ่นซื้อซื้อดอกเล็กเนินเล็กนิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
แขนขาอยู่ชีพร้ายกันเลยนะ
มาบัดนี้มา
เทวดา
อ้าวยับเข้ามาเลย
เอามาจับมาเลยตลอดทุกคนบอก
มาแล้วผู้รักผู้ใหญ่
เออรักผู้ใหญ่
ว่าไม่ได้
โอ้ยเจ้าอะไรวะ
เอาคือกันอะไรกัน
กันมันคอยมาไหนดอก
กันสิวันเอาเอาเอาเราอยู่กันเลยมาเข้ามา
เอาจับจับมา
โอ้แล้วมันมาจู
โอ้
จับ
จับเออ
เอาเลย
รอได้
วันเกิดน้องลูกมื้อนี้ก็ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเรียนหนังสือเก่งๆเด้อลูกเด้อ
เรียนเก่งเซ็งได้นะลูกเด้อ
ได้ดีของพ่อแม่
ของพ่อของแม่ก็สุขสุขคนฝากลุงมาผูกแขนมื้อนี้ก็ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อมาผูกแขนเอาค่ะ
ให้เป็นวิชาการ
ไหนพูดเอา
เออมีประโยค
ให้เรารัก
เออน้องรักยกอ้าวมามัดแขนมาดี
เบิ่งไก่ก็อยากนอนแห้งไก่เบิ่ง
สงสัย
พอตกแล้ว
สงสัยใครก็ตกเลยเนี่ย
ไม่สิผูกให้เอาไข่เอาแขนเอินขวัญเล็กๆน้อยๆจ้าพี่น้องกองไป
ไปไปเลยไหม
ให้วันนี้ดีกว่า
คนละใบ
เออพึ่งก็ลูก
เออไปแล้ว
อย่าไข่เด้อ
ใส่ว่าเงินนี่ลูกใส่ว่าเนี่ย
เอาไปปล่อยก็ได้
เอาไปปล่อยเนาะลูกเนาะเนาะ
แม่ได้คนพาอาศัยเด้อแม่มาเด้อจ้า
เอามาสวรรค์ถูกไหมวะมาใส่คือเก่าเดี๋ยวใส่มือคือเก่า
ใส่มือเก่าไข่เลยยกมือถึงได้นี่เด้อ
เออเป็นรักเป็นใหญ่เลยเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่
วันก็ว่าผมเป็นสนะ ใหญ่เป็นสูง
เป็นวงสูงเป็นป้า
สูง ว่าผมเป็นแต่เป็นอะไร
เอาก็ได้
ลูกมานี่ลูกมา
เอาเสียง
กวดเป็นหายกวดมันดีกว่าเขาเด้อเอาวันเกิด Happy birthday เด้อลูกเด้อให้อยู่ดีมีแฮงให้เป็นคนหู้เด้อให้เรียนหนังสือเก่งๆให้เป็นเจ้าเป็นนายนะลูกเด้อ
ปีกายนี้ แม่เฒ่าน้อยพูดเลย
เป็นคนหู้ที่ดีเลยล่ะเด้อ
ไปบักไกลๆไปผูกแขนผูกขาแขน
เอาขอที่ผูกให้ลูกมันเอา
อะไรนะ
บัดนี้บัดนี้ได้ผูกใกล้ๆแล้วบัดนี้
ให้กว่านี้ให้กว่านี้
หมอแล้วบัดนี้
ดีกว่าเก่าเด้อเอา
หม้อแล้ว
ป้า
ดีดีแฮง เออเต็มลุงเต็มกว่า เป็นให้เก่งเซ็งได้
เป็นเจ้าเป็นนายได้
เออน้องก็ เออน้องก็มาหักน้องได้หักน้องแพงน้องได้
แห้งแพงเลย
เออ
เดี๋ยวทำกันได้
เท้าเมฆเท้าเมฆนั่งลูก
มีเดียว
นั่งลูกเท้าเมฆ
เอา
แบบนี้ได้พอ
ฝ่ายมัน
เอาไปเอาไป
สีแดง
ห้าสิบ
เอาเอาไปบัดได้ได้ห้อง
เอาไปพูกเอาไปพูก
มามากิน เอาเห็นยกมือขึ้นลูกล่ะ
อืม
มาปุ๋ยน้องไหม
ว่า
ให้น้องเรียนหนังสือเก่งๆอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อสุขภาพแข็งแรง
ปลูกให้น้องทองหน่อยเฮ้ย เอาอะไร
เดี๋ยว
เป็นเด็กดีของพ่อของแม่เด้อ จ้า
ป้ามานี่ ป้าว่า
เออ
เอาทองมาเลยกู
น้องนัท
นี่นี่
มา
มาปลูกให้น้องลูกไหมลูก
มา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 
พี่พี่พี่ มี เอฟ ซี เพิ่นช่วยมาเด้อ
แล้วนะ
ซื้อซุป
ไปเลย
อ๋อ
เอาตั้งใจ
เออ
ห้าสิบดอล
น้องเลยตั้งใจ
เด้อเออเออเด้อ
ขอบมกขอบใจหลาย
ก็
ผมขอบใจหลายๆเลย
ห้า สิบดอลเด้อเด้อ
ๆขอบมกขอบใจอันพี่ซุกเด้อหลายๆเด้อ
อ่า มานั่งอยู่หลังกล่องอยู่
เออปิ่นปิ่นปิ่นมุมบ่
ที่พาเงินผูกแขนให้น้องลุงเด้อ
ปิ่นมุมบ่เคยปิ่นมุม
ไปละใบเนี่ยนะ อ่าขอให้น้องลุงอยู่ดีมีแรงเด้อ
ก็น่าจะเป็นตากล้องนะพี่น้องมัน
ไปเมื่อไปแล้ว
ห้าแสนเนาะ
ผูกแขนพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้วเนาะ
ก็ขอบใจแม่ซุกเด้อ
นั่งก่อน
ซุกบ่
ซุปซุป
แม่ซุกเนาะเพิ่นผากเงิน
ขอบคุณพี่ซุกหลายๆเด้อจ้าฝากเงินผูกแขนให้น้องลุงห้าแสนกีบเด้อขอบคุณหลายๆจ้า ขอบมกขอบใจให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงไปทางใดก็ตลอดปลอดภัย <laughs> อ้าว
มันแค่ร้าน
เอามัดแขนแล้วบอก
น้องนัดที่ปลูกให้เลย
ให้เฮงๆรวยๆเด้อผู้ให้มากอะ
เออย่อลานเถิด
บ่โตดเพิ่นว่าจักสิมาบ่มาพี่น้องฝนก็ตกดิน
ลุงจะเอาเสื้อว่าใส่ลุง
เอานมแล้วล่ะ
มาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง
คือบ่มีไข่เอาไข่ใส่
อ่ามันบอกแพนหรือสาวอ้นขึ้นมาหาสาวอ้น
เอาเนี่ยพี่พี่พี่มาเนี่ย
จับเอาจับเอา
เอา ห้าสิบ
มัดบัดนี้
เออให้ดีให้เด้อลุงเด้อ
เออ
ร่ำรวยเงินทอง โตมาให้เป็นนักวิชาการ
<laughs> เขาก่อนก่อน
สมความปรารถนาอย่าเจ็บจะได้ของไทยให้เด้อ
อยากอยากเป็นแพทย์
เป็นแพทย์เป็นหมอ
ให้เป็นนักวิชาการโลดมันจะเก่งทุกอย่างเอ้า
ไอ้สักครับ
สาธุ
บ่แพทย์มามางวดนี้
เอาให้สาวอ้นก่อน
เอาอ้นมานี่ลูก
ผิดหูผิดตาเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็หน้าตาสดใสกว่าเก่าได้บ่แพทย์ <laughs> บ่าวแพนสาวนกเนาะ
เรียนให้เก่งเก่งให้ได้เป็นคนหูผู้ดี
ต่อไปก็คิวสาวอ้นน้อยพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณขอบใจทุกทุกคนละมาผูกแขนมื้อนี้
แมน อันนี้ก็ทั้ง
จ้า
ญาติๆของ
อวยพร
บาวเต้เด้อพี่น้องฝากติดตามเด้อฝาก
นี่แล้วก็
เต้เต้สวรรณเขตพี่น้อง
หลายๆเด้อจ้า มาอัน น้องพ่อสิผูกแขนให้นี่มา
ต่อไปก็คิวแม่เฒ่าใหญ่เนาะครับผม แต่ ภาพกับ พ่อแม่เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อแล้วเพิ่นสิพาออกไปเมื่อบูสมบูซาอยู่เพื่อน ก็เมื่อก่อนเนาะ เพิ่นญาติ
เป่าเก็บต้น
เอาเค้กมาเป่าบัดนี้
เค้กเป่า
ต่อไปก็สิเป่าเค้กเด้อพี่น้องเด้อ
ไลฟ์สดมันจะคักกว่าอยู่
บ่ได้ไล่แล้ว เอาเอาเอามึงนั่งดีๆลูกนั่งดีๆเอาอันนี้ออก
เอาคลิป
เอาหัวซาก่อนบ่ยังเป่าเค้ก
ซาก่อนเลยมามา
คิวไปกับซาเด้อพี่น้องเด้อ
ซาแล้วเฮาย่อผ้าขาวออกแล้วก็เป่าเค้ก
หนึ่งสองสาม
อ้าวอยู่ดีมีแฮงเด้อลูกเด้อ
คลิปผูกแขนก็น่าครับ เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย คลิปเป่าเค้กกับคลิปน้องลุงเด้อพี่น้องเด้อ คลิปเป่าเค้ก เอาคลิปนี้กับซีล่าพี่ละน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์ กดแชร์ช่องกาหน้าตาอ้น เด้อพี่น้องอ่ะบ๊ายบาย